สวัสดีค่ะ Madame C Gaming ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Legend of Ymir Legend of Ymir จะเปิดแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ เซิร์ฟเวอร์ Partner Server เนาะ ตอนนี้เขากำลังประมูลกันอยู่ ด้วยทาง Wemade ออก Partner Server มาคือ Partner Server เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถ bid และเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ในระยะเวลาที่กำหนดอาจจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน ด้วยตอนนี้กำลัง bid กันเนาะ รอบแรก ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 17 อ่ะ รอบที่ 2 18 ถึง 19 คือตอนนี้เราอยู่ในรอบที่ 2 นะคะ รอบที่ 3 คือ 20 ถึง 21 ตุลา รอบที่ 4 คือรอบ 22 ถึง 23 แล้วก็ 24 ตุลาถึง 25 ตุลา 5-6 วันโดยประมาณนี้เนาะ โดยเขาบอกว่าสิทธิพิเศษของพันธมิตรในตัว Partner Server เนี่ย ก็คือ จะได้ส่วนแบ่งสูงสุดถึง 15%รับประกันคือ 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ แล้วก็สามารถเลือก ถ้าสมมติว่าเรา bid ได้ เราสามารถเลือกภูมิภาคเซิร์ฟเวอร์ได้สมมติว่า อย่างได้ที่ทีมเขาประมูลมาเนาะเขาก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์เอเชียได้อ่ะละก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟเป็นเวลา3 6 เดือน interface ต่างๆ ภาษารวมถึงการจัดอีเวนต์ต่างๆ ในเกม ซึ่งมีความสำคัญกับคนที่อยู่ในเซิร์ฟ มันจะทำให้คนในเซิร์ฟเติบโต อาจจะมีอีเวนต์จำพวกแบบคูณหรือว่าเป็นแบบคูณ EXP อะไรต่างๆ โดยคนที่ partner คนที่ bid เนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็รวมถึงสามารถ manage เซิร์ฟเวอร์ให้เป็นไปตามทิศทางที่แต่ละภูมิภาคต้องการแล้วตอนนี้แต่สมมติว่าคนไทย bid มาได้ละเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง คนไทยอยู่กันมีเพียงคนไทยก็จะสื่อสารกันที่ง่ายขึ้น ด้วยเขาบอกว่า เนี่ย เวลา user ซื้อของใน store 15% Wemade จะให้กับเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เหรียญ YMT เนี่ยที่ได้จากภาษีต่างๆ อาจในอนาคตก็อาจจะเป็นภาษีต่างๆ ที่ได้จาก เหรียญ YMT ภาษีจากการประมูล ภาษีจากการซื้อของในช็อปหรือเหรียญต่างๆอ่ะต่างๆ ที่จะได้เข้ามาเป็นผลประโยชน์สำหรับคนที่ครองเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้สามารถ bid ได้อยู่เหลือประมาณเวลาประมาณ2-3วันที่เราจะ bid ได้ ณตอนนี้มีประมาณ2เซิร์ฟของวันนี้นะคะ ของรอบวันที่ 18 ถึง 19 มีทั้งหมด 4 เซิร์ฟ แล้วตอนนี้เขาจะให้ bid ทีละ2เซิร์ฟ ก็คือรอบแรกในวันที่ 16 เนาะ 16 ถึง 17 เนี่ย bid ไปแล้ว2เซิร์ฟเราจะเห็นว่าฮอป bid แล้วก็มี อีกเซิร์ฟหนึ่ง Daddy Kim bid ตัวเซิร์ฟต่อไปก็จะเป็นอีก2เซิร์ฟของวันนี้เนาะก็จะเหลืออีก6เซิร์ฟที่ยังไม่ได้ bid กัน คือ มันถามว่ามันจะคุ้มไหมมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเซิร์ฟเวอร์ของคุณมีคนเล่นเยอะ และสามารถเติบโตได้มี จำนวนประชากรเยอะอะเราจะได้กินภาษีนู่นนี่นั่นอะไรว่าไปใช่ปะล่ะ ก็สามารถ bid ได้นะคะสำหรับใครที่อยากครองเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถ bid ได้โดย bid ด้วย login Remix Pay เนาะแล้วก็เข้าไปตรง YMIR Partner Server Auction สามารถ bid ได้โดยการใช้เหรียญ YMT สำหรับเหรียญ YMT วิธีซื้อนะคะก็จะไปตรง เข้ามาตรง Remix Pay นี่เนาะเราไปที่โทเค็น เหรียญ YMT ตอนนี้ เหรียญ YMT สามารถเข้าดูได้จากตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ สำหรับเหรียญ YMT สามารถซื้อได้นะคะ แลกเปลี่ยนได้โดยการซื้อ Wemix มาแลกเปลี่ยน ในเว็บของ Phoenix Dex นะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็คือเข้าไปสามารถซื้อได้เหมือนเราซื้อพวกเหรียญต่างๆสำหรับเกมอื่นๆเนาะก็ไปตรงที่ Legend of Ymir เนาะ เข้ามาเนี้ยค่ะก็มันจะมีเหรียญ YMT สามารถซื้อได้ณตอนนี้เหรียญ YMT อยู่ที่ 3.3 3.13 Wemix นะ สามารถใช้เหรียญตัวเนี้ยเข้าไปซื้อมาแล้วสามารถเอาไป bid ประมูล ของ YMIR Partner Server ได้ ก็เหลืออีกระยะเวลาอีก 2-3 วัน หวังว่า ข้อมูลเกี่ยวกับPartner Server จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนรวมถึงอยากแนะนำสำหรับเซิร์ฟเวอร์อันนี้อัน Daddy Kim แนะนำมาเนาะจะเป็นเซิร์ฟเวอร์2นะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ Daddy Kim ชนะไปก็สำหรับตอนนี้คนไทยเราก็อาจจะลงเซิร์ฟ2เยอะ และตอนนี้เราจะดูอีก3 วัน 4 วัน ที่จะถึงว่าจะมีใครที่ไป bid เซิร์ฟเวอร์อีกไหมเพราะว่ามันน่าสนอยู่นะแต่ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนนะคะ สำหรับการ ที่ ระยะเวลา6 เดือน กับการ bid ถ้าคืนทุนคือระยะเวลา6 เดือนอาจจะคืนทุนหรือไม่คืนทุนอันนี้ก็มีความเสี่ยงเนาะสำหรับใครที่อยากคุมเซิร์ฟเวอร์เองดูแลเซิร์ฟเวอร์เองแล้วก็สร้างกิจกรรมต่างๆก็ขอแนะนำกิจกรรมนี้เลย YMIR Partner Server Auction สวัสดีค่ะ